วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ของมนุษย์เงินเดือนนะคะ ที่ต้องการมีเงินใช้จ่ายต่อเดือนหลังเกษียณที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ว่าการใช้เครื่องมือทางการเงินยังไงเพื่อให้การออมการลงทุนไปถึงเป้าหมาย เพื่อให้ได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ มาฟังกันค่ะ สำหรับเงินเกษียณของคนบางคนนะคะ ถ้าเราอยากจะเกษียณที่มันไม่ได้ลำบากมากนักนะคะ เงินที่ต้องใช้จ่ายต่อเดือนอาจจะแค่ หมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ก็มีเงินเราต้องมีเงินในวันเกษียณไม่น้อยเลยนะคะ ก็ประมาณ สาม ล้านบาทนะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากเกษียณให้มันดีนิดนึงนะคะ อยากจะใช้จ่ายสูงขึ้นสักประมาณ สามหมื่น เนี่ยนะคะ เงินที่เราต้องมีเกษียณเนี่ยต้อง แปด ล้านเลยนะคะ สำหรับคนที่เรียกว่าเกษียณแบบสบายๆแบบกลางๆนะคะ ทีนี้ถ้าคนที่อยากจะเกษียณแล้วสบายยิ่งขึ้นนะคะ เรียกว่าเกษียณสุขเนี่ย เงินเราต้องมีประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านเลยนะคะ แล้วก็การใช้จ่ายต่อเดือนของเราก็คือประมาณที่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ทีนี้ยืนอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเกษียณแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะวางแผนในวันนี้ มันก็จะเป็นเหมือนเป็นโรดแมพให้กับเรานะคะ ว่าในวันนี้ที่เราอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือว่า ห้าสิบ ก็แล้วแต่เนี่ยในจุดหมายปลายทางของเราในวันที่เราอายุ หกสิบ เนี่ย เราอยากจะใช้เงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อยากเกษียณแบบไหนนะคะ แบบ เอ่อ ปานกลาง หรือว่าเกษียณที่มันมีสุข หรือว่าเกษียณแบบดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีอยู่ สาม ระดับอย่างที่บอกนะคะ ทีนี้ในส่วนตัวของตัวเองนี่ก็คือทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนมาตลอดชีวิต ก็อยากจะเอาประสบการณ์ที่ได้ทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ทราบว่าชีวิตของมนุษย์เงินเดือนนี่ก็ไม่ได้สะดวกสบายนะคะ เพราะว่ายิ่งในสถานะปัจจุบันด้วยซ้ำนะคะ ว่าการทำงานที่จะทำให้เราอยู่ได้จนเกษียณเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลย เพราะว่าปัจจัยบีบคั้นในเรื่องของเศรษฐกิจกับสถานการณ์การทำงานเนี่ยก็ทำให้การทำงานของหลายๆคนเนี่ยไปไม่ถึงในวันเกษียณนะคะ บางคนอาจจะอยู่ได้แค่ สี่สิบ บางคนอาจจะอยู่ได้แค่ ห้าสิบ โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ มันก็มีการเลิกจ้างอะไรเกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังมีงานอยู่แล้วคิดว่าเราจะต้องวางแผนการเงินให้ดีเนี่ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ต้องรีบทำทันทีนะคะ เราอย่าจะไปอย่าไปรอจนถึงจุดที่เราไม่มีโอกาสได้วางแผนนะคะ เพราะว่าการวางแผนทางการเงินเนี่ยต้องทำตลอดชีวิตของการทำงานเลยค่ะ แล้วก็ต้องเริ่มให้เร็วนะคะ แล้วก็เริ่มให้ถูกต้อง ทีนี้ในส่วนของการลงทุนอยากที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ทำงานประจำอยู่ ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยสิ่งที่เป็นเทคนิคที่ทำให้เงินของตัวเองเนี่ยไปได้ถึง สิบห้า ล้านในวันที่ก่อนเกษียณเนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือเราเริ่มลงทุนให้เร็ว อันนี้เป็นเรื่องหลักเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ย รอใช้คำว่ารอ คำว่ารอนี่หมายถึงว่า เอ่อ รอให้ลูกโตก่อน รอให้งานมั่นคงก่อน รอให้เงินเดือนเยอะกว่านี้ก่อน อันนี้คือรอไม่ได้นะคะ เรื่องการลงทุนเนี่ย คือตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำงาน ก็คือเราก็สามารถลงทุนได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กเงินน้อยก็ให้เริ่มเลยนะคะ ทีนี้หลักของการลงทุนก็คือจะต้องใช้เงินในส่วนที่เราตั้งใจที่จะลงทุนเนี่ยกันไว้ก่อนเลย ไม่ใช่ไปใช้จ่ายก่อน แล้วก็ค่อยมาลงทุนทีหลังนะคะ สมมติคนที่เงินเดือนน้อยๆเนี่ย สองหมื่น เนี่ยตั้งหลักไว้เลยว่าจะลงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องการส่วนนี้ไว้ก่อน แล้วไปบริหารจัดการเงินก้อนที่เหลือให้มันอยู่รอดนะคะ ไม่ใช่ว่ามีเงิน สองหมื่น ก็ไปใช้ให้หมด แล้วก็มา เอ่อ ให้ข้อแก้ตัวกับเราเองว่าเราไม่มีเงินเหลือแล้วก็เลยไม่ได้ลงทุน อันนั้นเป็น เอ่อ หลักที่ไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ข้อหนึ่งก็คือเริ่มลงทุนให้เร็ว แล้วก็กันเงินไว้ก่อนนะคะ อันที่สองก็คือ เอ่อ พอเราเริ่มลงทุนแล้วเราก็ต้องเอา เอ่อ เลือกลงทุนในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ทีนี้สำหรับคนอายุน้อยๆเนี่ยก็ให้เลือกความเสี่ยงสูงได้เลย เหตุผลเพราะว่าเรายังมีเวลาในการลงทุนอีกนาน หลายๆคนเนี่ยเริ่มลงทุนอายุน้อยก็จริงแต่เอาไปฝากไว้ธนาคาร หรือว่าเอาไปซื้อสลากออมสิน ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างผลตอบแทนที่ดีนะคะ เงินที่เราเก็บออมเนี่ย สองสามพันบาทเนี่ยเอาไปลงในกองหุ้นได้เลยค่ะ เอาไปลงในสินทรัพย์เสี่ยงได้เลย เพราะว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันจะสร้างผลตอบแทนให้เราได้ดีกว่าการเอาไปลงอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เราอายุน้อยเนี่ยคือรับความเสี่ยงได้สูงนะคะ อันที่สามก็คือรู้จักเลือกที่จะไปลงกองต่างประเทศ เพราะว่าทางเลือกของการลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่กองไทยนะคะ หลายๆคนนี่เอ่อรู้จักแต่กองไทย รู้จักแต่หุ้นไทย อันนั้นมันคือการปิดโอกาสการลงทุนของเรานะคะ ฉะนั้นต้องเอ่อมีโอกาสมีทางเลือกแล้วก็ให้เลือกนะคะ ก็คือเลือกเอ่อลงทุนกองต่างประเทศ หาโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเอ่อตัวเรานะคะ ก็คือเลือกลงทุนที่มีหลากหลายประเภทมากขึ้น อันที่สี่นะคะ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนงานหรือย้ายงานเนี่ยหลายๆคนก็จะมีปัญหาว่าเอ่อเอาเงินออกมาจากระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเลย ซึ่งอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เวลาถ้าเราเปลี่ยนงานหรือว่าเราเอ่อย้ายงานเนี่ยเราสามารถที่จะเอ่อโอนย้ายเงินของเรานะคะ จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเข้าไปกองทุน RMF for PVD นะคะ ซึ่งมันได้ประโยชน์อยู่สองต่อนะคะ อันแรกก็คือเอ่อเรื่องภาษีเราก็ไม่ต้องเสียนะคะ อันที่สองก็คือระบบการออมของเรามันไม่หยุดชะงัก เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเปลี่ยนงานบ่อย ช่วงชีวิตของเรานี่อาจจะเปลี่ยนงานสองครั้งสามครั้ง หรือบางคนอาจจะห้าครั้งด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเปลี่ยนงานเนี่ยเราสามารถที่จะโอนย้ายเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราเนี่ยเอาไปบริหารจัดการต่อให้มันถูกต้องนะคะ อันที่สี่นะคะ เงินเอ่อกองทุนสำรอง เลี้ยงชีพของเราเนี่ยส่วนใหญ่นี่ก็คือแผนทางเลือกจะมีจำกัด ลองไปถามทาง เอช อาร์ หรือว่าไปถามทางคนที่ดูแลเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพดูนะคะ ว่าทำไมเขาไม่ปรับไม่เปลี่ยน หรือว่าไม่เลือก Fund Manager ที่ดีๆมาให้นะคะ เพราะว่าหลายๆที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ มีมายังไง สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ยังเป็นกองแบบเดิม ความเสี่ยงก็เดิมๆ ทางเลือกก็เดิมๆ อันเนี้ยในฐานะที่เป็นเงินเราก็เป็นสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ แล้วเป็นเงินก้อนที่เราจะต้องใช้เพื่อการเกษียณ อันนี้เราต้องเข้าไปดู เข้าไปสอบถามเขานะคะว่าทำยังไงเขาจะปรับเปลี่ยนแผนทางเลือกแผนการลงทุนให้มันดีขึ้น เพื่อให้เรามีทางเลือกที่หลากหลาย เพื่อให้เราบริหารจัดการเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ แล้วก็ถ้าเราเลือกลงอะไรแล้วเนี่ย ลงกองทุนอันไหนแล้วเนี่ย ถ้ามันมีปัญหาหรือว่ามีผลตอบแทนไม่ดีอย่าไปทนถือนะคะ เราจะต้องเปลี่ยน สามารถที่จะปรับเปลี่ยนของเอ่อการลงทุนของเราให้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักเอ่อ เบื้องต้นสำหรับเอ่อการลงทุนของมนุษย์เงินเดือน แล้วก็สิทธิพิเศษทางภาษีต่างๆนี้เราต้องใช้ให้ครบนะคะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะออมแค่เพียงแค่นิดเดียว เพราะว่ามองว่ามันนานเกินไป รู้สึกว่าจะทนไม่ได้ที่จะต้องลง สิบ ปี ยี่สิบ ปี แต่อย่าลืมนะคะว่าเวลามันผ่านไปเร็วมาก ถ้าคุณไม่ทำในวันนี้เนี่ยอีก สิบ ปี อีก ยี่สิบ ปีคุณก็ไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นลองคิดในทางกลับกันนะคะว่าถ้าเราเริ่มวันนี้แล้วเรามองอีก สิบยี่สิบ ปี แล้วเราจะมีเงินก้อน สิบถึงสิบห้า ล้านเนี่ย ถ้าเราเริ่มได้เร็วก่อน มันก็จะทำให้เงินของเรามันไปถึงเป้าหมายก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอฟ ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย ถ้าเรามีสัดส่วนที่สามารถจะลงทุนได้ก็ให้ใช้สิทธิ์ให้หมดนะคะ อย่าไปคิดว่าเงินก้อนนี้ลงอันนี้ก่อน เงินก้อนนี้ลงอันนี้ทีหลัง ให้ใช้ผลประโยชน์ทุกอย่างนะคะ ทำให้เงินของเราเนี่ยจะได้ออมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็ได้ประโยชน์ทางภาษีควบคู่ไปกันด้วยค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงในกรณีของมนุษย์เงินเดือนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ หลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เหตุผลก็คือเงินไม่พอใช้อันนี้เราต้องกำจัด ความคิดอย่างนี้ออกไปก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่มีประโยชน์กับเรามากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงินที่มีการหักจากเงินเดือนเราทุกเดือน เหมือนถูกบังคับออม ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีเงินจากนายจ้างอีกส่วนหนึ่ง เท่ากับว่าถ้าเดือนหนึ่งเราถูกหัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ จากนายจ้าง เท่ากับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราถูกบังคับออมเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วน สามเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้จากนายจ้างเนี่ยเป็นเงินฟรีๆเลยนะคะ ทีนี้ถ้าใครไม่ไปสมัครกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนี่ถือว่าเสียโอกาสได้เงินในส่วนของนายจ้างไปเลยนะคะ อันนั้นก็เลยเป็น เป็นความเชื่อของบางคนนะคะ ที่มีความเชื่อผิดๆที่ไม่เข้าไปสมัครในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ อันนี้อยากจะให้ทุกคนเริ่มจากจุดนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ ปัญหาของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเมื่อเราเข้าไปเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือทางเลือกของแผนเนี่ยจะมีจำกัดอย่างที่บอกแต่แรกว่าเอ่อเวลาเราเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเราควรจะเข้าไปตรวจสอบนะคะว่าแผนทางเลือกมันมีอะไรบ้างทีเนี้ยถ้าแผนทางเลือกมันมีจำกัดมันก็จะเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เอ่อเงินของเราเติบโตเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูนะคะว่าแผนทางเลือกมีเยอะพอไหมถ้ามีไม่เยอะนะคะเราควรจะเข้าไปคุยกับทางคนที่ดูแลเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้เขา นำเสนอสิ่งที่ดีขึ้นให้กับพนักงานนะคะอันนี้สามารถที่จะรวมตัวกันได้หรือว่าเข้าไปคุยกับทางคณะกรรมการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะให้เรา มีโอกาสได้เข้าไปนำเสนอตรงนั้นนะคะข้อที่สองก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ทำรายการได้ทุกวันนะคะซึ่งก็จะเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่ทำให้การบริหารจัดการเงินเราไม่มีประสิทธิภาพนะคะ การที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพทำรายการได้ทุกวันเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ดีกับเรานะคะอันนี้ต้องไปดูด้วยว่ามันมีโอกาสตรงนั้นหรือเปล่าในกองทุนที่เราเลือกลงทุนไปนะคะถ้าไม่มีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมนะคะการลงทุนได้ทุกวันนี้หมายความว่าการซื้อการเข้าไปลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็การขายออกมาในกรณีเราจะเปลี่ยนแผนก็ทำได้ทุกวันทำให้เงินของเราไม่เสียโอกาสของการลงทุนค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญข้อที่สองนะคะอันที่สามก็คือกรรมการเนี่ยเขามีเวลาติดตามตรวจสอบผลงานให้เราหรือเปล่านะคะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหลายๆกองเนี่ยทิ้งไว้เลยสิบปีก็แล้วยี่สิบปีก็แล้วไม่มีใครมาติดตามผลงานเราอันนี้เราต้องเข้าไปดูนะคะว่า ผลงานของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย มีคนดูแลไหมนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเสียโอกาสในการลงทุนนะคะอันที่สี่ก็คือแผนการลงทุนนี่มันปลอดภัยเกินไปไหม คือมันจะไม่เสี่ยงเลยซึ่งอันนั้นเนี่ยมันเรียกว่ามีข้อดีอยู่นิดเดียวนะคะมันก็คือไม่เสี่ยงแต่ในเรื่องของการสร้างผลตอบแทนการทำให้เงินเติบโตเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เราเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปดูนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยเป็นลักษณะนี้ไหมก็คือมันไม่เสี่ยงเอาเสียเลยแล้วก็อยู่ในที่ปลอดภัยอย่างเดียวแล้วเงินก็ไม่โตนะคะ อันที่ห้าก็คือไม่มีคนที่แนะนำในการเลือกแผนเลยนะคะเราจะเลือกแผนอะไรเราจะทำอะไรก็ไม่มีใครให้คำแนะนำเลยอันเนี้ย เราต้องเอ่อเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบค่ะก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อปัญหาหลักๆของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะที่มนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยจะพบเจอกันอยู่แล้วก็เราก็จะอยู่กับปัญหาอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่ได้บริบริหารจัดการเงินก้อนนี้ให้มันดี มันก็เลยเป็นอุปสรรคอันยิ่งใหญ่เลยอะค่ะ ที่ทำให้เงินเกษียณของเราที่เราอยู่ในระบบของมนุษย์เงินเดือน สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเนี่ยเราไม่มีโอกาสได้บริหารจัดการเงินก้อนนี้เลยค่ะ ค่ะ ในฐานะมนุษย์เงินเดือนนะคะ เราจะต้องทราบถึงสิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อให้การบริหารการลงทุนของเรามีประสิทธิภาพนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ทางภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาทบทวนหลักเกณฑ์กันนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ปีนี้เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ สมัยก่อนนี้เราจะมี แอล ที เอฟ มี อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วปีที่ เอ่อ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ทางรัฐบาลก็ได้มีการปรับหลักเกณฑ์ของ แอล ที เอฟ ก็คือยกเลิก แอล ที เอฟ ออกไป แล้วก็เอาตัว เอส เอส เอฟ เข้ามา แล้วก็ เอ่อ วงเงินที่เคยแยกกันอยู่ระหว่าง แอล ที เอฟ กับ เอส เอส เอฟ เอ่อ หลังจากที่มีการปรับหลักเกณฑ์แล้วเนี่ย ก็คือเอาวงเงินทุกอย่างมารวมกันหมดนะคะ ทำให้ เอ่อ คนที่มีฐานเงินเดือนสูงๆเนี่ย จากเดิมที่เคยลดหย่อนได้เยอะนะคะ ก็จะลดหย่อนได้น้อยลงนะคะ เอ่อ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ฐานเงินเดือนระดับต่ำระดับกลางเนี่ย ก็จะมีโอกาสออมได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ หลักเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้อกับคนที่มีฐานเงินเดือนยังไม่ค่อยสูงมากนะคะ ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะออมให้มันเยอะขึ้นนะคะ วันนี้เรามาทบทวนหลักเกณฑ์กันนะคะว่าจากวงเงินทั้งหมด เอ่อ ที่รวมกันแล้วเนี่ย ห้าแสน บาทที่เราจะลงทุนได้ต่อปีเนี่ย มันแยกเป็นอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือเงิน เอ่อ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยปกตินี่คือตัวบริษัทเนี่ยจะหักจากเงินเดือนเรานะคะ ก็อยู่ในอัตราตั้งแต่ สองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเขาหักเราไว้เท่าไหร่นะคะ หลังจากที่ เอ่อ หักเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วเนี่ย เราก็จะมีเงินส่วนเพิ่มเติมที่เราจะลงทุนได้เพิ่มนะคะ ส่วนที่สองก็คือเป็นส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน นะคะ อันนี้เป็นวงเงินที่สองนะคะ อันที่สามก็คือ เอส เอส เอฟ ตัว เอส เอส เอฟ นี่ก็คืออยู่ในหลักเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรานะคะ แต่ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะ เอ่อ อันที่สี่ก็คือตัวประกันบำนาญนะคะ ตัวประกันบำนาญนี่ก็คือลงได้เต็มที่ก็คือ สองแสน ทีนี้เราเอาวงเงินทั้งสี่อันมารวมกันเนี่ย ก็คือรวมกันทั้งหมดเนี่ยคือได้ไม่เกิน ห้าแสน ต่อปีนะคะ เท่ากับว่า เอ่อ สิทธิประโยชน์ทางภาษีในปีนี้เนี่ย เอ่อ ถ้าเราใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย สมมติว่าเรามีฐานเงินเดือนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราลง ห้าแสน เท่ากับรายได้ผลประโยชน์ทางภาษี ก็คือ ห้าแสน คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเราได้ผลประโยชน์ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สิ่งที่เราได้นอกเหนือจากการออมระยะยาวแล้วเนี่ย เรายังได้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ซึ่งค่อนข้างคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆค่ะ ต่อไปจะยกตัวอย่างนะคะสำหรับคนที่ลงใน เอส เอส เอฟ นะคะ สมมติว่ารายได้ของนางสาว A นะคะมีรายได้ต่อปี ห้าแสน นะคะ เงื่อนไขของ เอส เอส เอฟ ก็คือลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยนางสาว A รายได้ ห้าแสน เท่ากับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ ห้าแสน เท่ากับว่าปีนั้นเนี่ย นางสาว A จะลงได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีค่ะตัวอย่างที่สองนะคะเป็นอีกคนหนึ่งนะคะนางสาว B รายได้ต่อปีอยู่ที่ แปดแสน นะคะ เงื่อนไขของ เอส เอส เอฟ ก็คือลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ แปดแสน ซึ่งถ้าเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ แปดแสน เนี่ยก็คือได้ สองแสนสี่หมื่น แต่ เอส เอส เอฟ มีเงื่อนไขว่าห้ามลงไม่เกิน สองแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยนางสาว B ก็คือจะลงเต็มที่ก็คือ สองแสน บาทนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการลงทุนใน เอส เอส เอฟ ค่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างของการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ อาร์ เอ็ม เอฟ หลักเกณฑ์ของ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน ห้าแสน นะคะสังเกตดูว่าวงเงินของ อาร์ เอ็ม เอฟ จะเยอะกว่า เอส เอส เอฟ นะคะแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะคะตัวอย่างก็เป็นนางสาว A นะคะรายได้ ห้าแสน ถ้าลงทุนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน ก็เท่ากับ นางสาว A ลง อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ แสนห้า นะคะทีนี้นางสาว B เนี่ยรายได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะได้รายได้ต่อปีเนี่ยสองล้าน ถ้าเขาจะลงใน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยสิทธิทางภาษีของ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สองล้าน ซึ่งเอามาคูณกันได้เท่ากับ หกแสน แต่หลักเกณฑ์ของ อาร์ เอ็ม เอฟ บอกว่า ห้ามลงเกิน ห้าแสน เพราะฉะนั้นนางสาว B ก็คือลง อาร์ เอ็ม เอฟ ได้แค่ ห้าแสน บาทค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับตัว เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะค่ะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะเราควรจะทราบนะคะว่า เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่างกันยังไงนะคะ สิ่งที่ต่างกันก็คือถ้า เอส เอส เอฟ เนี่ย เป็นการสร้างนิสัยการออมระยะยาวให้กับคนวัยทำงานนะคะส่วนตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเป็นการออมเพื่อการเกษียณนะคะ อันที่สองนะคะก็คือเรื่องสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่แตกต่างกันนะคะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส เอฟ เนี่ยลงได้ไม่เกิน สองแสน นะคะส่วน อาร์ เอ็ม เอฟ นี่คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไม่เกิน ห้าแสน นะคะอันนี้ข้อแตกต่างข้อที่สองนะคะข้อแตกต่างข้อที่สามก็คือเรื่องระยะเวลาการถือครองนะคะถ้าเป็นตัว เอส เอส เอฟ เนี่ยจะถือระยะเวลา สิบ ปีแต่ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยเราต้องถือต่อเนื่องนะคะทุกปี เว้น เว้นปีเว้นปีได้นะคะแต่การถือเนี่ยจะต้องถือจนถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างที่สำคัญของกองทั้งสองอย่างค่ะค่ะแล้วก็เรามาดูข้อเหมือนข้อแตกต่างนะคะข้อเหมือนของกอง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็คือสามารถที่ลงในสินทรัพย์ได้ทุกประเภทแล้วนะคะสมัยก่อนเราลงใน แอล ที เอฟ เนี่ยเขาจะให้เลือกได้ลงแค่กองหุ้นไทยแค่นั้นเองนะคะแต่พอเขาเปลี่ยนหลักเกณฑ์เป็น เอส เอส เอฟ แล้วเนี่ยกลายเป็นว่า สินทรัพย์ที่ลงทุนได้ของ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นี่คือจะเหมือนกัน ก็คือมีสินทรัพย์ให้เลือกหลากหลายประเภทให้ลงทุนนะคะ อันที่สองก็คือวงเงินของทั้ง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะรวมอยู่ในกับเงินประกันแล้วก็เงินบำนาญนะคะ คือรวมกันแล้วไม่เกิน ห้าแสน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนกัน ก็คือรวมอยู่ในวงเงินเดียวกันนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ ก็คือเรื่องของสัดส่วนการลงทุนนะคะ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส เอส เอฟ เนี่ยลงได้ไม่เกิน สองแสน แต่ของ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าแสน นะคะ อันที่สองก็คือเรื่องระยะเวลาที่ต่างกันนะคะ ก็คือ เอส เอส เอฟ ลงแค่ สิบ ปี ตัว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยต้องลงต่อเนื่องจนถึงอายุ ห้าสิบห้า อันนี้คือความแตกต่างข้อที่สองนะคะ ค่ะ สำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานะคะ เวลาเราลงทุนไปเนี่ย เราก็เร่งๆรีบๆลง เพราะมันใกล้สิ้นปีนะคะ ฉะนั้นเรามารวบรวมว่าข้อผิดพลาดอะไรที่ทำให้เงินเราไม่โตแล้วพอร์ตของเราพังนะคะ อันแรกก็คือเวลาใกล้สิ้นปีเราก็รีบไปซื้อสะดวกที่ไหนเราก็ซื้อที่นั่นนะคะ ทำให้เป็นข้อผิดพลาดข้อแรกเลย คือเราไม่มีโอกาสได้เลือกค่ะ ก็คือตัดสินใจซื้อในที่เราที่เราสะดวกที่สุดนะคะ อันที่สองก็คือเราดูผลงานย้อนหลังอย่างเดียว สังเกตไหมคะว่าเวลาเขาขายตัว เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงผลงานย้อนหลัง แล้วเวลาเราไปเลือกกองที่ผลงานย้อนหลังดีอ่ะ สุดท้ายพอเราซื้อไปสังเกตไหมคะว่าบางทีกองที่ผลงานดีแล้วมันกลับแย่ อันนี้ก็เกิดขึ้นเยอะกับหลายๆกองที่เกิดขึ้นนะคะ การดูผลงานย้อนหลังอย่างเดียวก็เลยเป็นมิติเดียวที่ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องดูหลายๆองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพิจารณาในเรื่องหลายๆปัจจัยด้วยนะคะ เวลาที่เราจะลงทุนนะคะ อันที่สามก็คือไม่ติดตามผลงานนะคะ เอ่อ เวลาเราซื้อไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูผลงานนะคะ ซื้อไปก็ทิ้งเลย แล้วก็แล้วเราก็ไม่มาดูอีกเลยว่ามันดีหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นข้อผิดพลาดข้อที่สามที่คนส่วนใหญ่จะเจอนะคะ แล้วก็อันที่สี่คือพอผลงานไม่ดีแล้วก็คือไม่ปรับเปลี่ยน อันนี้คือยิ่งหนักไปใหญ่นะคะ พอไม่ดีแล้วไม่ปรับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนเนี่ยอยู่กับกองที่ผลงานไม่ดีเป็น ห้า ปี สิบ ปี เท่ากับว่าเงินเราไม่โตขึ้นใน ห้า ปี สิบ ปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเกิดค่าเสียโอกาสนะคะ แล้วทำให้ผลตอบแทนเราไม่สร้างเงินเกษียณที่ดีให้กับเราได้นะคะ อันที่ห้าคือกระจายเงินมากเกินไปค่ะ หลายๆคนเนี่ยซื้ออยู่ สามสิบ กองนะคะ ซึ่งมันเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้เราติดตามไม่ทันนะคะ แล้วเราไม่มีเวลานั่งแยกแยะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี แล้วควรจะแบ่งจัดสัดส่วนยังไงให้เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ห้า ข้อหลักที่คนลงทุนในกอง แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอส เอฟ ที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องทำยังไงให้พอร์ตเราโต ทำยังไงให้เงินลงทุนของเราโตนะคะ อันดับแรกก็คือเนื่องจากว่าการลงทุนนี้เขาเปิดให้เราลงทุนในหลายๆสินทรัพย์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะกระจายไปหลายๆสินทรัพย์นะคะ ไม่ใช่ลงทุนในที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเงินเกษียณเนี่ยต้องอยู่ในที่ปลอดภัย คำว่าปลอดภัยคือไม่โตนะคะ แล้วก็การที่คุณไม่เสี่ยงก็คือความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินลงทุนของเราก้อนนี้ก็คือควรจะมีการจัดสรรการลงทุนทั้งเงินเก่าเงินใหม่นะคะ มีงานมีการจัดสรรให้เหมาะสมว่าเราจะลงอะไรในสัดส่วนเท่าไหร่ แล้วมีการกระจายไปการลงทุนไปหลายๆภูมิภาค แล้วก็ไม่ได้กระจุกอยู่แค่กองไทยนะคะ ต้องหาโอกาสของการลงทุนไปลงทุนเมืองนอกด้วยนะคะ เพราะว่าโอกาสของการลงทุนในเมืองนอกเนี่ยจะมีเยอะกว่า แล้วก็มีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่านะคะ อันที่สองก็คือลงทุนให้ครบตามสิทธิ์นะคะ มีสิทธิ์เท่าไหร่ลงทุนให้หมดนะคะ เพราะว่า การออมเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดนะคะว่าเราต้องออมเท่าไหร่นะคะ เราออมให้มากที่สุดก็คือดีที่สุดสำหรับเงินเกษียณของเรานะคะ อย่าไปจำกัดในเรื่องของการออมนะคะ แล้วก็แต่ต้องจำกัดเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ทำให้กลับกันนะคะ หลายๆคนเนี่ยการใช้จ่ายไม่จำกัดแต่ออมจำกัดนะคะ ถ้าทำแบบนี้แล้วเงินเกษียณเราจะไม่โตค่ะ อันที่สามก็คือเราก็ต้องติดตามผลงานนะคะ อย่างน้อยทุกสามเดือนถึงหกเดือนเนี่ยเราต้องคอยดูนะคะว่ากองที่เราเลือกลงทุนไปยังดีอยู่หรือเปล่า แล้วก็เราอยากจะปรับเปลี่ยนยังไงให้มันเหมาะสมนะคะ ต้องเอ่อมีเวลาในการติดตามผลงาน แล้วก็ปรับเปลี่ยนกองทุนให้เหมาะสมทุกครั้งนะคะ กองไหนไม่ดีปรับเปลี่ยนได้นะคะ อันที่สี่นี่คือเอ่อพยายามที่จะศึกษาหาความรู้ แล้วก็ศึกษาแนวโน้มทิศทางการลงทุนให้ดีนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนกองทุนให้เหมาะสมตามสถานการณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสี่ข้อในการเทคนิคในการบริหาร อาร์ เอ็ม เอฟ แล้วก็ เอส เอส เอฟ ให้โตไวค่ะ มีคำถามอีกอันนึงนะคะ ที่คนถามมาค่อนข้างเยอะนะคะว่าถ้าวงเงินที่เราใช้มันเต็ม แล้วเราจะต้องเลือกระหว่าง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เราควรจะเลือกอะไรระหว่าง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ คำถามนี้ได้รับ มาบ่อยมากนะคะ ก็คือการที่เราจะเลือกลงอะไรเนี่ย ก็คือต้องดูเรื่องอายุของเราเป็นหลักนะคะ เพราะว่า ระยะเวลาการลงทุนมันต่างกันนะคะ ในส่วนของ เอส เอส เอฟ เนี่ย ระยะเวลาการลงทุนก็คือ สิบ ปี ในส่วนของ อาร์ เอ็ม เอฟ ระยะเวลาการลงทุนก็คือถึงอายุ ห้าสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นจุดตัดของระยะเวลาการลงทุนก็คืออยู่ที่อายุ สี่สิบห้า นะคะ ถ้าเราอายุต่ำกว่า สี่สิบห้า เนี่ย คำแนะนำคือเราควรจะเลือกการลงทุนใน เอส เอส เอฟ เพราะว่าระยะเวลาการถือครองใน เอส เอส เอฟ มันก็คือจะสั้นกว่า อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ คือถือแค่เพียง สิบ ปี แต่ถ้าเราอายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ เช่นอายุ สี่สิบแปด หรือว่าอายุ ห้าสิบ การที่เราถือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยระยะเวลาการถือครองเราจะสั้นกว่านะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกการลงทุนของคนที่อายุเกิน สี่สิบห้า ก็ควรจะลงใน อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นหลักนะคะ แล้วก็พอถึงเวลาครบกำหนดเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเงินก้อนที่ครบกำหนดเนี่ยมาบริหารจัดการต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการลงอะไรที่สั้นกว่าก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการเอาเงินกลับมาแล้วก็เอามาบริหารต่อนะคะ แต่อีกอันนึงที่ต้องพิจารณาก็คือทางเลือกของ เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือกให้ดีนะคะว่าเราชอบกองไหนนะคะ บางที เอ่อ ถ้าทางเลือกของ อาร์ เอ็ม เอฟ มีหลากหลายกว่าและน่าสนใจกว่า แต่ระยะเวลาการถือครองมากขึ้นนิดนึง เราอาจจะเลือกที่จะลง อาร์ เอ็ม เอฟ มากกว่าค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็สำหรับคนที่ลงทุนใน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือแม้แต่ แอล ที เอฟ นะคะ ก็จะขอฝากไว้ว่าการบริหารจัดการเงินก้อนนี้ก็จะมีความสำคัญ พอๆกับการบริหารจัดการเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ ก็บริหารเงินทุกส่วนให้ดีนะคะ เพื่อเอ่อพอร์ตการลงทุนเกษียณของเราจะได้เติบโตเป็น สิบ ล้าน สิบห้า ล้านตามที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อนักลงทุนที่มีการลงทุนในเอ่อกองทุนเหล่านี้แล้วอยากจะหาที่ปรึกษาในเรื่องของคำแนะนำในเรื่องของการจัดพอร์ต คำแนะนำในการเลือกกองทุนก็มาคุยกับทางเราได้นะคะ เรายินดีที่จะให้คำแนะนำในการเลือกกองทุนที่เหมาะสมให้กับท่านค่ะ ก็แอดมาได้ที่ ไลน์ แอด ของเรานะคะ แอท Wealth Republic ค่ะ เรายินดีที่จะเอ่อช่วยเหลือทุกท่านให้ไปสู่เป้าหมายของการเกษียณที่มีเงินเพียงพอสำหรับใช้จ่ายค่ะ